ชาวเมียนมาเดินข้ามถนนบนสะพานข้ามคลองนะครับ
สวัสดีครับ
นี่คุณผู้ชม
หลังจากผ่านไปประมาณสัก
นี่คือภาพเหตุการณ์เห็นไหมครับ เป็นกล้องหน้ารถที่สามารถบันทึกภาพนี้เอาไว้ได้
ครึ่งเดือน ได้ไหมแม่
ประมาณ20 วัน
เขาเดินข้าม
ประมาณ20 วันนะครับที่เรา
เป็นภาพที่เดินข้ามถนนมา
ทำการลงต้นอ่อนของ
แล้วเนี่ยฮะ ชนเขาอย่างจังเลยนะครับ เป็นภาพกล้องหน้ารถของเจ้าของรถขับมา
ขึ้นช่ายดอก นะครับหรือว่าผักกาดจ้อผักกาดจอที่ชาวเหนือเขาชอบแกงกัน
ก็เป็นทางปกตินี่แหละครับ แต่พอมาถึงกลางสะพานปรากฏว่ามีคนเดินข้ามถนนตัดหน้ามา
เราก็มาเติมปุ๋ยหน่อยเติมปุ๋ยเติมน้ำให้ต้นไม้หน่อย
จนถูกรถพุ่งเข้าชนอย่างแรงครับ
นะครับ เราผสมปุ๋ยเสร็จแล้วปุ๋ยก็มี2 อย่างปุ๋ย
จากนั้นมีเสียงรถ
A B
ชนท้ายกันอีกสองคัน
นะครับที่รู้จักกันก็มีปุ๋ย
เหตุเกิดบนสะพานข้ามคลองวังตุงนะฮะอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราเมื่อกลางดึกของวันที่
A ปุ๋ย B ผสมกันเสร็จแล้วก็เป็นอันนี้
18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มาเติม
ตำรวจตรวจสอบก็ไปพบรถเก๋งคันสีดำซึ่งเป็นเจ้าของกล้อง
กล่องหนึ่งก็เติมประมาณสักครึ่งลิตรนะครับตอนนี้ดูต้นของเรางามสวย
หน้ารถที่สามารถบันทึกชนข้างหน้าเนี่ยแตกละเอียด มีนายอา ปีคนนี้เป็นคน ห่างออกไปราวประมาณสัก
นะครับ
3-4 เมตร
ใกล้แล้วครับอีกประมาณสัก
ของผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นหญิงชาวเมียนมา
ครึ่งเดือน
ส่วนด้าน
ก็น่าจะเก็บขายได้แล้ว
ของรถเก๋งคันนี้ก็มีรถกระบะและรถเก๋งอีกคันหนึ่ง
เพราะว่าความ
พุ่งชนท้ายต่อๆกันมีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
งามของเขาเยอะดูมีแมลงมาเกาะแสดงว่าไง
ผู้เสียชีวิตเล่าว่า
ปลอดภัยไร้สารเคมี
กำลังขี่รถจักรยานยนต์พาแฟนสาวไปสักการะ
ไม่ใช่ไร้สารเคมีไร้สารพิษนะครับ
ที่กรุงเทพ
เพราะว่าทุกอย่างสมัยนี้ก็
มากับเพื่อน
ไม่มีอะไรไม่มีเคมีนะครับ
แต่เพื่อนตามมาช้า
แต่เคมีที่ไม่เป็นอันตรายก็มีนะครับ
ก็เลยจอดรถรออยู่ โดยแฟนสาวเนี่ยได้เดินข้ามฝั่งเพื่อที่จะไปดูเพื่อน
เราก็ ใช้
ไม่ทันเห็นรถที่วิ่งมาทางตรง
สารเคมีที่ไม่เป็นอันตราย
ทำให้ถูกชนเข้าอย่างจังจนเสียชีวิตครับ
ก่อนจะเก็บนะครับเราก็ต้องรู้เวลานะครับให้
ท้ายเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่กู้ภัยระยองรับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์ชนกับรถเก๋ง
เขาอยู่กับน้ำธรรมดาไม่ใส่สารเคมีหมดแล้วนะก็ อยู่กับน้ำธรรมดา
ที่สี่แยกไฟแดงซอย 1ตำบลนิคมพัฒนา
สักประมาณ
ผู้บาดเจ็บนะคะ
10 วันนะครับเขาก็จะสะอาดปลอดภัยเราสามารถรับประทานได้
ผู้บาดเจ็บชื่อว่านางวัชราพรอายุ 50 ปีค่ะขี่รถจักรยานยนต์มามีแผลแตกที่ใบหน้าแล้วก็แผลถลอกตามแขนขานะคะจึงต้องช่วยกันปฐมพยาบาล
ปลูกไม่เยอะครับปลูกนิดหน่อย ไว้กินเองด้วยแล้วก็เอาไว้
ระหว่างที่กำลังปฐมพยาบาล
จำหน่ายบ้างเล็กน้อย
ผู้บาดเจ็บบอกว่าต้องการให้คู่กรณีจ่ายเงินค่าบาดเจ็บให้จำนวน 2,000 บาท
พอเป็นงานอดิเรกยามว่างนะครับ
แต่ด้านคู่กรณีไม่ยอมค่ะเพราะว่ารถชนกัน
ก็ ดู
แล้วก็เตือนป้าไปแล้วเรื่องจะไม่จบ
ลักษณะแล้วก็สวยงามโตตามปกติ
กู้ภัยต้องมาให้ตำรวจนะคะช่วยไกล่เกลี่ยให้หน่อย
ไม่มี
ป้าก็ยังยืนยันค่ะว่าแค่จ่าย 2,000 ก็จบแล้ว
โรคภัยอะไรมากมีนิดหน่อย
และที่ป้ายื่นข้อเสนอแบบนี้เพราะ
ที่มีก็จะเป็นพวกหนอนชอนใบ
ไม่อยากให้คู่กรณีต้องเสียเวลา
แล้วก็ อาการขาดปุ๋ย น้ำเราก็เติมให้ตลอดก็ไม่ขาด
ข้าเป็นคนดีข้าไม่ได้เอาอะไรให้ไง
ใบก็เขียวสวยงามจะมีอีกอันหนึ่งที่เป็นอยู่แดดเยอะไปหน่อยนะครับก็จะมีอาการเหลืองๆเดี๋ยวไปดูกัน
มันจะไม่ให้ข้าก็ไม่ได้เอาเงินใครนะข้าไม่เก็บก็ไม่เอาเลย
อันนี้เขาจะอยู่แดดเยอะมากเลย เพราะว่าแดดแรงด้วยตอนนี้นะครับ ประเทศไทยแดดแรงแรง ใบก็จะมีอาการเหลืองนิดนึง นะครับ ใบก็มีอาการเหลือง เขาถูกแดดเยอะไป ถ้าเราปลูกให้ดีคิดว่าน่าจะอยู่ในสแลนน่ะ น่าจะงามสวยเลย ถ้าเกิดใครปลูก
วิธีการที่ถูกต้องเลยนะครับถ้าจะมีการ
ลงดินหรือปลูกลงกล่องก็ได้ แต่ขอให้มีสแลนคุมไว้หน่อย ก็จะ โอเค เนี่ยก็มีหนอนชอนใบมา ทำ ส่วนมากเขาจะมาตอนต้นยังเล็กๆอยู่นะครับ พอโต ใบแข็งแรงแล้วเขาก็จะไม่สามารถจะอยู่ได้ เขาก็จะไม่เอาแล้ว เขาจะเอาแต่ใบอ่อนๆ จะมาดูอีกอันนึง อันนี้เป็น แปลงแตงกวานะครับสำหรับคนที่ มีพื้นที่น้อยอยู่หลังอยู่ในบ้านหมู่บ้านจัดสรรอะไรพวกนี้ เราก็สามารถที่จะปลูกแตงไว้กินเองได้นะ แล้วแต่จะออกแบบนะครับ ใครจะทำเป็นสามเหลี่ยมกระโจม ใครจะพิงกับกำแพงแบบนี้ก็ คิดเอาเลยนะครับ ลักษณะการปลูกก็เป็นแบบนี้ นะครับ ปลูกในกล่องโฟมเหมือนกัน แล้วก็ทำเชือกทำ ไม้ค้ำให้เขาเลื้อย เดี๋ยวเขาก็จะเลื้อยขึ้นมาที่ ไม้แล้วก็จะยาวขึ้นไปข้างบน ยาวได้สัก2 เมตรเขาก็น่าจะเริ่มออกลูกแล้วล่ะนะ ความยาวของเขาถ้า2 เมตรก็ ออกลูกให้เรากินแล้ว ก็จะได้ความสวยงามด้วยที่บ้านแล้วก็ได้ผลผักไว้กินด้วย ส่วน โคนของต้นนะครับ พอเขาเริ่มโตอ่ะมันจะมี ยอดน้อยๆออกมาตรงแถวๆโคนอย่างนี้ นะครับ เห็นไหมครับ กิ่งน้อยๆเนี่ย มันจะยาวกว่า ขึ้นมาเนี่ย ถ้าโคนของต้นไม้ส่วนมากเราควรจะตัดให้มันโล่งๆไว้ เพราะว่า มันจะได้ ไม่มีพวกแมลงอะไรมาอาศัย แล้วเนี่ยมันก็จะเกิดอาการแปลกๆที่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร จะเป็น มีหนอนชอนใบ มีเพลี้ย มีอะไรมาลง เพราะว่าเขาก็ชอบอยู่ในที่ร่มๆ เขาไม่ตากแดด เขาก็จะอยู่ได้ดีพวกหนอนพวกแมลง นะเราก็ตัดโคนๆให้มันโล่ง แมลงเขาอยู่ไม่ได้ เขาก็ไม่อยู่ ก็จะทำให้แมลงน้อยนะครับ ก็ ลองดู นะครับ ลองทดลองฝึกลองทำกันดูนะครับ ก็มี ประโยชน์นะครับ ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้งความสวยงาม ได้ทั้งผักผลไม้เอาไว้กิน
สำนวนคดี
ก็ การปลูกแบบนี้สามารถปลูกที่ไหนก็ได้อยู่ในเมืองอยู่ที่สวนอยู่ที่ไหนก็สามารถทำได้แต่ถ้ามีดินการปลูกในดินกับปลูกในกล่องมันต่างกันนะครับ ปลูกในดินอาการเจริญเติบโตมันอาจจะน้อยเพราะว่า ธาตุอาหารมันไม่ได้ถูก โดยเฉพาะเจาะจงคืออยู่ในอาณาเขต ในดินนี่ถ้าเราใส่ปุ๋ยไปปุ๋ยมันก็จะไหลกระจายไปทั่วบางทีต้นไม้ดูดไม่ทัน แต่ถ้าอยู่ในกล่องนี่ยังไงก็อยู่ในกล่องเขาสามารถจะดูดขึ้นมาใช้ได้เลยต้นไม้ นะมันก็ทำให้การเจริญเติบโตมันผิดกัน ในกล่องก็จะเจริญเติบโตเร็วสมบูรณ์ ก็แค่นี้นะครับวันนี้ แล้วก็ใครสนใจอยากจะลองดู ก็ไปลองทำดูนะครับแบบนี้ มีอะไรก็สอบถามมาได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ